แบกเสียมมาแต่ไสก็ได้เนี่ย
ฮะ
แบกเสียมมาแต่ไส
วางระเบิด
วางระเบิด
เออ
โอ้ยบ่มีห้องน้ำติ
บ่
แน่ข่อยเจ็บท้องว่าสิไปนำข่อยเฮ็ดจังไดข่อยสิบ่แบกเสียมคือเจ้าสิ
เอาไปเอาไป
โอ้ยนายเด้เนาะหาแดกดัก
เอา
เขาก็บ่ได้เกี่ยวมื้อนี้รถสีเขาบ่มาเอารถเกี่ยวเขาบ่มาพี่น้อง เฮ็ดจังไดไปหาหน่อไม้เท่านั้นตัว
แม่น
เออ ไปหาหน่อไม้ซั่น
ก็ไว้ใกล้ดาบพอดีดอก
อ่ะสวัสดีอีกหนึ่งคลิปพี่น้องครับมื้อนี้มาเกี่ยวเขาบ่ได้เกี่ยว
ได้หลายไปทำไมอีก
สิไปหาหน่อไม้ไปเบิ่งดูเพราะเขาหามาเลยไปเบิ่งดูปุ่นอยู่ฟังปุ่นเขาหามาเลยได้เจ้าไปหามาอีก เอาสูงจานลอย
ถ้าคุณไปไปแล้วคุณ
บ่บ่ได้เอาหลายปานนั้น
นี่เขาหามาเห็นมานี่
เอาไปหลายๆมันสิบ่หมด
นั่นกองจนพูนอยู่นั่นดาว
เอาไปกินซะอีก ทั้งเอกเก๋สุภัตตาดักอ้าด้วย
เอา ว่าให้เขาเนาะเขาเบิ่งคลิปอยู่ด้วยนี่ นั่งอย่างยังเอียงก่อนนั่งเอียงเกียยังก่อน
นางเอกเก๋สุภัตตา
เอียงอีก
ดักอ้า
เขาเบิ่งคลิปอยู่เอาเจ้า จังแท้ดอกเนี่ย โอ้ยเสียมกับคนมาเสียมยังไงมาหมากไงเถอะ
มาหน่อยเนาะ
วันวันไม่พายเรือเว้ย ไปวางระเบิดว่าว่าติ
เนี่ย
วางทุน แม่ตีทองปอปอกินหนังล่ะปิ้งหนูติ
บ่ ก็กินน้ำเปรี้ยวกาแฟ
โอ้ย
อย่าอย่าไทยอย่าไทย
อย่าไทย
เออ
นมเกี๊ยวกาแฟ
เนี่ย
ไปหาเบิ่งหน่อไม้มาไว้ให้เขาอีกนี่ เฮ็ดจังไดบาดให้เขา บ่ได้อันเกี่ยวเลยเฮ็ดจังไดนี่เมื่อติ
ที่แม่นตัวครับ
เมื่อเอาอันเอาลูกซอยเมีย
ลูกซอยเมีย
อืมเมียก็หยุดงาน
หยุดงานสองมือแล้ว
บาดที่นี่มื้ออื่นก็สิได้
มาอีก
มาอีกบาดเมียก็สิหยุดงานอีก
เมียบ่ได้หยุดมืออื่น
แม่ เอาลูกมานำ
เอามาเล่นเอามาเล่นดงน้ำ
เออเด้อดีดีดี มื้ออื่น
ไปเอาน้ำไม้เข้าไปเลย
มื้ออื่นมื้อมื้ออื่นวันหยัง
มื้อวันศุกร์
ถูกเบิดแม่
แน่ วันเสาร์บาดนี้ก็
เก็บเขา
แกเขา วันอาทิตย์เขาก็ไล่สดบาดนี่
เนี่ย
วันอาทิตย์ก็ไปเฮ็ดไล่สดแล้วมีอีกสองสามมื้อตอนตัวพี่น้องวันที่วันอาทิตย์
วันเสาร์กะเจ้ากะมา รถ
แบกเขา
มารถมาแบกเขาเอารถมาแก้เขา
เออ บาดในวันอาทิตย์ก็ไปไล่สด
เตรียม ไปไล่สด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กลับมาก็ห้าทุ่มแจ้งพอดี
เออ ประมาณนั้นละ
อ่า
แต่ว่าเอามืออื่นนี่ซะก่อนมืออื่นนี่คือมาเกี่ยว
มาเกี่ยว
ข้าจัดขอปิดร้านก้อยยาวเลยได้อบัดนี่
เงา
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าหนึ่ง มืออื่นนี่มาเกี่ยวเขาเจ้ามือฮื้อมาแบกเขา วันอาทิตย์กลับไปพูนบัดนี่
ไปบ้านต้น
เออ แต่ว่าข่อยก็สิได้ไปแต่เช้าได้ข่อยสิได้ไปเตรียมการเตรียมงานไปคุยกับเทศบาลเพิ่นไปอันอันนั้นหลายแนวอยู่
ไปหอ
ถึงสิไปหาระบบฟืนไฟพร้อม
ระบบเพื่อนนั่นดิ
อ่า นี่แก้ไปเลยนี่
เออ
<laughs> ไปไปหาหน่อไม้มา เออเอานั่งปอกถ่ายอยู่นี่เด้อไปหาหน่อไม้ก็เด้อ
นะสิปอกถ่ายอยู่นี่ล่ะเนี่ย
อืม หน่อไม้งามงาม
อันนี้ อันนี้เอาไปเสริมกินกับปลาแดกบอง
ปาดเอาไปต้มเนาะ สุดยอดเลยใส่ล่ะ ไปทางไหนล่ะ
ไปแล้วอันนั้น
นำไปก่อน สิพาไปหาหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้องเอาไปหาหน่อไม้ครับเอาสูงคลิปนี่ ใส่กระสอบบ่เอา พอดีล่ะเขากำลังซ่อมอยู่นี่ ทำไมเขาซ่อม หน่อไม้หรือมอไซค์บ่ได้คือซ่อมยังวะ
เอาให้เอาให้
เอ้ยไปแล้วไป ปุ่นพ่อใหญ่เราหดสวนอยู่ปุ่น <coughs>
อยู่ซ้ายก็บ่เป็นดอก
โอ้ยคือไอแต่นี่บ่เอาอันเขาเจ้าสีมามอบนะ
แล้วแล้ว
นี่เจ้าเจ้ามอบไว้นี่บ่
ยังครับ
ถ่ายแต่รถเขามาเนาะ
เราจะเจียวจังเดียว
เออ ปุ่นพ่อใหญ่เรากำลังหดสวนอยู่ปุ่น พ่อเฒ่าเอาสูง ลูกชายเจ้าไปใส่ละคือบ่เห็นละมานํกัน
ไปไล่ไปไล่รู้รถเจ้า
ไปหาไรหนูแล้ว
ยังครับ
ไปหาหน่อไม้โอ้สวนนี่พอไหม เราหดสวนพุ่นน่ะ ตัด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 อยู่พุ่น ปลูกหยังแล้วพ่อดิ
แรงก็บอกตัว
บักแตงกับบักทั่ว โอ้ หดสวนแล้วอีพ่อข่อยใส่ขี้เกียจย่างดี โอ้ยนี่ใบบักกูดโอ้บักนาวเว้ย บักนาวบักนาว ครับ ใส่ละมนไปใส่ละนะ ไปหาหน่อไม้ก่อน ป้าหมุนป้าหมุนดงแล้วพี่น้อง โอ้ยมองนี่เป็นตะมันซีดเบ็ดดีแท้จาน บรรยากาศน้ำไหลนี่ไหม โอ้ยหมุนไปหาหน่อไม้แล้วจะไปเทียบเด้อ ปาดนี่ไหม ปืดปืดปืด ไปแต่มาตกปลาดีแต่พี่น้องมองนี่ โอ้ยคือพ่อยายเจือนเลย แล้วมักไปแนวไหนแล้วยายเจือน โอ้ยตกปลาไปแต่ได้อยู่ได้ลาวนี่เนาะ ได้อยู่บ่ห่วยมานั่งตกปลาไปยังเงาจากมือสั่น บรรยากาศพี่น้องมันจะตกปลาดีขนาดครับนี่ มันเป็นฝายน้ำล้นครับ เนี่ย ปาดโธ่มานั่งตกปลาคือจะดีวะ มึงเด้อเมื่อหลังว่างๆ มานั่งตกปลาเล่นอยู่นี่คือสิม่วน เขาจะวานแหเด้อ อันนี้ยังอันนี้ แหบ่หรือยังนี่สิเด้ โอ้เขาเจ้าใส่ดักป่า โอ้ ดีแต่วะ แต่ละคนบาดนี่ ข้าแต่เบิ่งน้ำไหลอยู่ใส่ละคน ปาดโธ่ สวยงามมากเลย ปุ่นปลาโดดดองดองดองอยู่ผลมันจะขึ้น ใส่ละคนไปใส่ละ เสียไปใส่ละ <laughs> ได้บ่น้อไม้นั่น เอ้ย โอ้นั่นนี่ได้อีหลีอ่ะ ปาดขึ้นแน่นอนแต่ว่าแล้วบางงูสิงเด้อเอา เอาอยู่บ่แนวนั้นอู้นั่นน่ะมันเสียบเนาะ เตามันนี่นั่นจาน
บ่ยานตะวุ้ยยามเลยวุ้ยทิ้งออกบ่ยานหรอก
เตามัน ตีเตามันเอาบ่เอาเสียมมาขุดหรือหักกระโลดหักกระโลดนั่น นี่หน่อไม้หน่อยพี่น้องเตามัน นั่นนี่แหนงหนึ่งอยู่เทิงบนโอ้สูงปวดบ่ดอก มาเอาเตามันนี่กับพ่ออะไรนี่ เขาเขาไปก็หลายเตือนไปแล้วมั้งหัน นี่ไหมลูกพี่นี่ <laughs> ปีนก่อนเอาไม้แล้วพี่น้อง เอ๊บโอ้ยมาหักลงมาคักเนี่ยแท้ เอาแต่ปลายมันสนุก ใส่ โอ้ เอาสับเบิงเออ เนี่ย เออ เอาละมันสูงมันแข็งกินบ่ได้ตัวนั้นลงมา ฮึบ เออ นี่มาเอาตัวนี้พอเอ้ย ได้บ่นอแนวนี่ นั่นสองอันเอาฮึบ จุบจุบจับเนี่ย โอ้สับตำโพด มันแข็ง <laughs> เออเอามันสูงๆลงไปอย่างเดียวนี่ นี่มี
โอ้
<laughs> ลงหวยไปแล้วผมนั่นทำไมเพิ่น โอ้ยเอา <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อบัดนี้เด้อหาหน่อไม้ครับเอาสูงก่อน บรรยากาศเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงตัว แต้งเกี่ยว นั่นเห็นบ่ได้แล้วขอบคุณครับไปบ๊ายบาย
เอาพอละทำนี่ละพี่น้องครับ
จวด
ดัง
เขาเจ้าใส่ด่าง
เออนั่นดิขวดน้ำนั่น
ใส่ โอ้เป็นขวดเป็นขวดนั่น
แม่งเขาเจ้าใส่ดัง
เออน้ำมันเป็นฝายน้ำล้นนั่นลงไปนี่เนาะ มองไปหาหน่อไม้ เขาเจ้าใส่ด่าง
ใส่ดัง
โอ้เขามายิงงานป่ายามมันขึ้นนี่มาจอบยิงได้ได้นี่เนาะ
ได้ได้ได้ครับได้
สมวกแท่งเอาสินะ
ได้
ไปเมื่อเฮาบัดนี่โอ้นอนน่ะคือใหญ่แต่เอา
เอาไว้ก่อนจ้ะ
<laughs> นั่นไหม นอบักใหญ่เลยนั่น
โน่นยังอยู่เนี่ย
นอไม่
โอ้
<laughs> ไปเมื่อเอาลูกเอาเต้าบัดนี่มือจะมาเกี่ยวเขา จวด
ตรวจอีกแล้วสองมือแล้ว
เออจวดสองมือแล้วเฮา